สวัสดีครับ พบกับ Reference ทั่วไทยกับวุฒิชัยอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูความแปลกใหม่ครับ ที่จังหวัดอ่างทอง ที่นั่น มีไก่ชนครับ แต่ไก่ชนที่นั่น ไร้ขนทำไมถึงไร้ขน ไปดูคลิปกันเลยครับ พบไก่ชนอายุประมาณ สาม เดือนนะครับลำตัวไม่มีขน จะมีขนเพียงเล็กน้อย บริเวณปลายปีกทั้งสองข้าง ซึ่งไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผู้สื่อข่าว Thai Reference ของเรานะครับ ก็ได้พบกับเจ้าของไก่ชนนะครับ ทราบชื่อว่านายกิติพงศ์ เพชรประสมนะครับ เจ้าของซุ้มไก่ชนนะครับ ซอยหนึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ หก ตำบลบ้านพราน อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
สามเดือนพี่
เขาก็เปิดเผยว่าไก่ไร้ขนตัวนี้ชื่อเจ้าสิบหมื่น
ไม่ยอมมีคน
เป็นไก่ชนเชิงป่าก๋อยอายุ สาม เดือนเพศผู้ ซึ่งไก่ชนตัวนี้ก็ได้มาจากน้องชาย ตอนที่ไปซื้อแม่พันธุ์นะครับ และเจ้าสิบหมื่นก็เป็นลูกอยู่ในคอกที่มีทั้งหมด แปด ตัว เขาเห็นตอนแรกก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แปลกดีนะ เขาจึงขอน้องชายนะครับนำมาดูแลตั้งแต่อายุได้เพียงเจ็ดวัน
อย่างนกกระจอกเทศเลยดูดิ
ซึ่งในช่วงตอนแรกไม่มีขนเลยทั้งตัว แต่พอเริ่มโตก็เริ่มมีขนขึ้น แต่ขึ้นแค่บริเวณปลายปีก ซึ่งถ้าเทียบกับไก่ตัวอื่นที่มีอายุเท่ากัน จะมีขนขึ้นเต็มตัว เจ้าสิบหมื่นนี้นะครับ ต้องเลี้ยงดูเป็นพิเศษกว่าไก่ตัวอื่นในซุ้ม เพราะมันบินไม่ได้ และเวลาปล่อยต้องคอยเฝ้าไม่ให้ตัวอื่นมาจิก เพราะไม่มีขนครับ แหมเวลานอนนะครับ ก็ต้องกางมุ้งให้นอน เพื่อป้องกันยุงกัด จะสังเกตได้ว่าบริเวณที่ไม่มีขน ผิวหนังนะฮะ จะไม่มีรูขุมขน ส่วนเรื่องอาหารการกิน ก็กินเหมือนไก่ทั่วไปเลยครับ ที่ผ่านมาก็พอมีคนรู้ข่าว ก็จะมาขอดูบางคนนะครับ จะมาขอซื้อ แต่ตัวเองบอกว่าไม่ขายครับ เพราะตั้งแต่เลี้ยงไก่มาก็ไม่เคยพบเจอมาก่อน ก็ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลก จึงอยากเก็บเอาไว้เลี้ยงเองครับ
มีเคยมีคนมาขอดูไหมครับพี่
มีครับ
ครับแล้วขอซื้อบ้างไหม
<laughs> ผมไม่ได้ขาย
อ๋อเคยเคยมีมาขอมีคนมาขอซื้อไหม
เขาว่าผมแปลกนี่ มีเพื่อนเขาแบ่งไปเลี้ยงแล้วผมไม่ได้ให้มันแปลกเลยครับ
อืม
คนมาจับดูบ่อย
ครับ แล้วก็ปล่อยวิ่งตามปกติ
บ่อยไม่ได้พี่โดนไก่อื่นจิกมันมีแต่หนัง
อ๋อ
ถ้าไทยอื่นจิกก็หนังคาดเลย หนังบาง
ก็คือดูแลเป็นอย่างดีเลย
ครับปล่อยไม่ได้ นี่หน้านี้น่ากลัวยุงกัดมันแน่
แล้วนี้เราป้องกันยังไงฮะ
แล้วคุมนอนมุ้งแบบเนี้ยครับ มันมีแต่หนัง
อันนี้เป็นไก่พันธุ์อะไรครับ
น่าจะเป็นปลาก่อยครับเพราะผมซื้อแม่พันธุ์ปลาก่อยจากน้องมา
อืมมีชื่อไหม ตัวเนี้ย
ผมเรียกมันอะไรเนี่ยพี่สิบหมื่น
สิบหมื่น
ครับมันเหมือนในหนังไม่มีขน
เราซื้อแม่มาแพงไหม
ซื้อน้องมา พันสามครับแม่ไก่ ผมไปซื้อแม่พันธุ์เขามา แล้วเห็นมันอยู่ในคอกมันอะมีแปดตัวมีมันไม่มีขนอยู่ตัวเดียว ผมก็เลยขอแบ่งน้องชายมาครับ
อืม ครับอ่ะมันไม่มีขนตั้งแต่เล็กเลย
ครับ
ครับ
อันนี้สามเดือนมันไม่ขึ้นนะพี่
พะโล้เจี๊ยบเลย
นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นมันยังไงมันไม่ขึ้น
แล้วปกติไก่ อายุประมาณเนี้ยครับขน
ขนต้องเต็มแล้วครับอันนี้มันไม่มีรูขุมขนครับพี่
ตอนที่เราไปซื้อมามันเป็นแบบไหนอะ
ตอนนั้นมันไม่มีทั้งตัวเลยครับ มีแต่หนัง อันไหนพี่
แล้วนี่คือเราก็เก็บไว้อย่างนี้
ครับอันนี้ว่ามันแปลกดีพี่ไม่เคยเห็น มันไม่ยอมขึ้นอ่ะ
แล้วมันกินอาหารอะไรตามปกติไหม
ปกติพี่
แล้วมันบินได้ไหมฮะอย่างเงี้ย
ไม่ได้พี่มันไม่มีเลยพี่มีแค่เนี้ย
ครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องแปลกนะครับ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ส่งข้อมูลมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thaireference ดอท คอม ครับ เราจะส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปถ่ายทำเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบในเรื่องราวประเภทนี้นะครับ พบกับ Reference ทั่วไทยกับวุฒิชัยได้ใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ